พูดถึงงานลอยกระทงกันบ้างคุณผู้ชมครับ หลายคนที่กำลังติดตามชม วางแผนวางแพลนที่จะไปเที่ยวลอยกระทงที่ไหน ถ้ายังไม่มีแผนนะฮะชวนมาเที่ยวที่กรมประชาสัมพันธ์ดีกว่าครับนี
อุ้ย อีกแล้วเวี่ยนมาหนึ่งปีเร็วจังเลย
มาเที่ยวกันนะฮะจากงานยิ่งใหญ่เลยนะฮะล่าสุดนี่เขามีการแถลงข่าวนี่นะครับเขาบอกว่าเป็นงานใหญ่ฮะงานประเพณีลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะโดยกรมประชาสัมพันธ์ของเรานี่แหละนะฮะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย โดยเรื่องนี้ครับคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยท่านเป็นประธานนะฮะในการประชุมคณะกรรมการบูรณาการเพื่อกำหนดแนวทางในการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ค่ะโดยในการประชุมนะคะก็ประชุมในเรื่องของการจัดทำเพลง
อืม อ่า
รำวงลอยกระทงฉบับภาษาต่างประเทศด้วยนะคะแล้วก็มีการวางแผนการประชาสัมพันธ์การจัดงานประเพณีลอยกระทงปีนี้แหละค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยแล้วก็ได้มีการขอความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆเพื่อขับเคลื่อนในการดำเนินงานนะคะโดยเนี่ยมีการแถลงข่าวที่จะจัดงานประเพณีลอยกระทงปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะลอยกระทงวิถีไทยปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะโดยมีความร่วมมือกับผู้แทน แปด หน่วยงานด้วยก็มีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสำนักงานตำรวจแห่งชาติและพื้นที่
อืม ครับ อืม
ห้า จังหวัดอัตลักษณ์นะคะก็จะมีสุโขทัย
ครับ
ตาก เชียงใหม่ สมุทรสงครามและร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะโดยภายในงานเนี่ยจะมีการแสดงมากมายเลยนะคะก็ตำนานท้าวศรีจุฬาลักษณ์โดยจังหวัดสุโขทัยนะคะก็ยังมี
อืม
กิจกรรมมากมายแหละเราอุบไว้ก่อนเราต้องอุบไว้ก่อน
เยอะแยะเลย ใช่ แต่คุณผู้ชมที่อยากจะมาร่วมงานนะฮะที่กรมประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยจะมีการจัดงานประเพณีลอยกระทงนะครับตามโครงการในการสืบสานวัฒนธรรมไทย ร่วมใจลอยกระทงนะฮะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึง
สามวัน
สี่ทุ่มเลยนะ
อู
นี่นะครับแล้วก็มีงานประเพณีลอยกระทงเนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่
้
สิบสี่ พฤศจิกายนนะฮะภายในงานนี้ก็จะมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคธงฟ้าราคาประหยัดมีสินค้าโอท็อปด้วยนะฮะกว่า สองร้อย ล้านค้าที่กรมประชาสัมพันธ์ของเรานะฮะซอยอารีสัมพันธ์ถนนพระรามหกเขตพญาไทกรุงเทพมหานครนั่นเอง
ใกล้ๆนี่เองนะคะ
มาได้เลยครับ
ทุกปีปีที่แล้วก็สนุกมากพี่ปะ
แต่งนพมาศไหมคุณ
ปีที่แล้วไม่ได้แต่งแต่ปีนี้
ปีนี้ต้องแต่ง
ได้เหรอ
ได้ พี่บอลว่าได้
เป็นนางนพมาศนะเดี๋ยวไปนั่งกระทง
นี่นะฮะ
อยู่กลาง
อยู่กลางที่ที่กรมประชาสัมพันธ์เลยชวนเชิญคุณผู้ชมนะครับมาร่วมงานลอยกระทงกัน
อ่าง